มีภาษิตไทย พูดไว้ดีว่า ผู้ขอย่อมไม่เป็นที่ชอบใจ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก อาจารย์ดร Nares Surasith ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนคุณของท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้เรียนทุกท่านที่ได้ซื้อหนังสือของอาจารย์นเรศ ไม่ว่าจะเป็นเล่มใดก็ตามจนถึงเล่มที่ หกสิบหก และก็ต้องขอบคุณในเรื่องของการใช้บริการในการเรียนกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร Nares Surasith ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สกิลเลน ดอท คอม อ่า นี่โฆษณานะ เพราะฉะนั้นจึงจะนำความรู้ในด้านภาษาอังกฤษ มาพูดคุยกับท่านเป็นตอนๆผ่านทาง YouTube ซึ่งเป็นช่องของผู้จัดเอง ผู้สอนเอง วันนี้เนื้อหาที่ดีๆ ที่ตัวเองได้อ่านมาหลากหลายนะครับ เนื้อหาที่อ่านหลังๆมาจะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในชีวิต การลงทุนธุรกิจต่างๆ จะนำมาเพื่อเป็นวิทยาทานตอบแทนท่านแทนเงินแทนทอง เพราะว่าเงินทองมันหายาก เนื้อหาวันนี้มาจากหนังสือที่อ้างอิงไว้ข้างล่างของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ เป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อผมอย่างมาก Rich Dad Poor Dad จากเล่มเล็กนี้นะครับ ส่วนเล่มใหญ่ๆอย่างนี้ ผมจะคัดในตอนที่สำคัญสำคัญมานำเสนอท่านในสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง the first one is about how to translate English into Thai. Learn how to use English in our daily life. The second one is the hidden meanings of the passage. ตัวที่หนึ่งว่าในเรื่องของการแปล ไม่ละเอียดมาก เพราะถ้าละเอียดมากต้องไปเรียน ใช้เวลาเยอะอยู่ อย่างที่สองว่าด้วยว่าด้วยแนวว่าด้วยแนวคิดของวัฒนภัย ที่ได้จากสิ่งที่อ่านมาดังต่อไปนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งการแปลเรามาแปลเรื่องนี้ ตัวที่หนึ่งที่อยากจะนำเสนอคือคำว่า one of แปลว่าอะไรดี one of มีสูตรว่าดังนี้นะ ข้างหลังจะต้องบวกด้วยนามนับได้พหูพจน์ ความจริงเขามีคำว่า that อยู่ตรงนี้แต่เขาไม่ใส่เข้ามาทำไมไม่ใส่ เท่ไง เป็นประโยคแทรกเข้ามานะครับ เราจะเห็นคำว่า one of the reasons ผมอธิบายวันนี้จะเหมาะสำหรับท่านที่หนึ่งอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากลงทุนชีวิตตัวเอง ต่อไปนี้นะท่านติดตามชุดนี้ได้เลย อย่างที่สองสำหรับท่านที่จะไปสอบโทอีก โทเฟล อย่างที่สามสำหรับท่านที่เรียนหนังสืออยู่แปลภาษาอังกฤษทำการค้นคว้าวิจัยท่านได้หมด มีด้วยเหรอยาหม้ออย่างนี้ มี ดรนเรศจัดให้ ตัวที่หนึ่ง one of the reasons สูตรแรกสูตรที่หนึ่งใส่สูตรไหมหมายเลขหนึ่ง one of บวกด้วยนามนับได้พหูพจน์ และที่สำคัญก็คือ one เป็นประธาน <coughs> ขออนุญาตย้ำตัวประธานตัวเดียวคือคำว่า one ดังนั้นหาประธานเจอแล้วคือคำว่า one สูตรตัวแรกก็คือคำว่า one of the my his her ก็ได้นะ บวกด้วยนามพหูพจน์นะ นับได้ สูตรนี้ได้แล้ว ตัวหลังเป็นประโยคแทรก แทรกก็คือ that who อะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะไม่ว่ากัน that นั่นแหละเพราะแล้ว หากริยาของคำว่า one ให้หน่อยสิคราวนี้ตัวที่สองสูตรที่สองนะ one of เป็นประธานเอกพจน์กริยาส่วนประธานอ่าแนะนำส่วนประธานคนที่ทำ TOEFL ต้องรู้ ออกข้อสอบจะออกอย่างนี้ออกตรงนี้ครับ struggles แปลว่าต่อสู้ struggles แปลว่ายังว่ายน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมอยู่เลยก็คือยังไม่พ้นฝั่ง เติม s เพราะอะไร เพราะประธานคือ one ไง อ๋อ หนูเข้าใจว่าประธานคือ middle class ไม่มีทาง ภาษาอังกฤษไพเราะมาก One of the reason ตัวที่สองนะ ท่านหาความสัมพันธ์ระหว่าง subject verb agreement โอเคไหม ทุกส่วนต้องเป็นแบบนี้หมด subject verb agreement ให้เรียบร้อยนะ ติดตามทางช่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เต็มที่เลย struggle ต้องเติม s เป็นกริยาแปลว่าต่อสู้ one of แปลว่าอ่าตัวที่สามแปลว่าหนึ่งในหนึ่งของไม่เพราะไงหนึ่งของไม่เพราะ เราได้สูตรที่สามคือ one of แปลว่าหนึ่งในฮะหนึ่งในอะไรหนึ่งในเหตุผลได้เท่านี้นะ ผมแบบสั้นๆ the rich เป็นสูตรต่อไป โอ้โห นี่คุณโรเบิร์ตคิโยซากินี่แกตกเอกภาษาอังกฤษแกตกภาษาอังกฤษนะฮะท่านอ่านประวัติไหมแกตกภาษาอังกฤษ แต่แกได้ทำมาหากินกับการเขียนมากมาย พ่อรวยสอนลูก Monopoly เกมการเรียนท่านฟังผมไปเรื่อยๆ รับรองได้เลยว่าผมเสนอในเรื่องของปัญญา ไม่ใช่การท่องจำมาพูด ไม่ใช่การอ่านหนังสือแล้วมาสอนไม่ ผมทำหมดทุกอย่างแล้ว สอนจากประสบการณ์จริง rich the rich ฟังต่อไปสูตรต่อไปคือคำว่า the บวก adjective เป็นพหูพจน์เสมอนะ เป็นพหูพจน์เท่ากับเป็นพหูพจน์นะ ทำไมต้องเสียงดัง เท่าละคำว่า people ไว้ในฐานที่เข้าใจอ่านั่นแสดงว่า the rich ก็หมายถึง the rich people the poor ก็หมายถึง the poor people ถูกไหมประโยคแทรกแทรกเข้ามาตรงนี้ แต่ประโยคแทรกเดี๋ยวผมใช้สีอื่นๆอีกเนาะให้มันเห็นความแตกต่างกัน เรามี choice เลือกเยอะแยะอ่าปรับตัวนี้นิดหนึ่งชาร์จนิดหนึ่งขอประทานอภัยฟ้าบตั้งแต่นี้คือประโยคแทรก สีส้มคือประโยคทั้งหมดที่เรียกว่าเป็นส่วนประธาน โดยมีประธานเพียงตัวเดียวที่เป็นหลักก็คือคำว่า one ในประโยคหลักนะ ส่วนคำว่า the rich หมายถึง the rich people แต่ไม่ต้องใส่เข้ามา get เป็นกริยาของ the rich people จึงไม่เติม s es เพราะประธานเป็นพหูพจน์ ตัวไหนล่ะ people เป็นพหูพจน์ เช่นเดียวกับ the poor the poor หรือ the poor อันเดียวกันนะครับ ก็มีคำว่า people ตามหลัง get จึงไม่เติม s เช่นเดียวกัน the middle class ก็เหมือนกันครับเนี่ย เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ is that อืมอาจารย์ nares ผิดแล้วผิดแล้ว อาจารย์ nares ผิดแล้ว อาจารย์ nares ต้องมาถึงตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เพราะ middle class หาที่ไม่ได้แล้ว ขอประทานอภัยเนี่ยสดๆนะฮะพับขึ้นมาเป็น is the middle class struggle in debt is that is เป็นกริยาของ one of ส่วนคำว่า the middle class ทำไมไม่เป็นพหูพจน์ เพราะเขาไม่ได้ใช้คำว่า the middle อย่างเดียว เขามีคำว่า class มาด้วย class เป็นนาม เอามาแทนคำว่า people แล้วนี่ people ตรงนี้ ดังนั้น class เป็นเอกพจน์ struggles จึงเติม s es present simple tense นั่นเองทันนะครับ ส่วน is เป็นกริยาของ one of ขออนุญาตกลับนิดหนึ่ง ส่วนที่เหลือเป็นประโยคอื่นแทรกเข้ามา เดี๋ยวเราไปว่ากันนะแปลได้ความว่าอย่างไร แปลได้ความว่าหนึ่งในเหตุผลที่ the rich คนรวย รวยเอารวยเอา คนจน จนลงจนลง แปลดีไหม และคนชั้นกลาง ชนชั้นกลางที่มีรายได้ชั้นชั้นกลางต่อสู้กับหนี้สิน เงินเดือนมาเขาหักออกไปเท่าไหร่ นั่นแหละคือเราต่อสู้กับหนี้สิน is that คืออะไรหนึ่งในเหตุผลร้อยแปดเหตุผลก็ว่าไป แต่หนึ่งในเหตุผลที่คนรวยยิ่งรวย คนจนยิ่งจน คนชั้นกลางก็ลำบากกับการใช้หนี้คือว่าคือว่าจบตรงนี้ จบตรงนี้ เริ่มประโยคแทรกใหม่เป็นประโยค noun clause นะ The rich get richer เป็นประโยค adjective clause ท่านคิดว่าน่าจะเรียนกับผมไหมล่ะ วิเคราะห์ได้หมดอย่างเงี้ย The subject of money วิชาว่าด้วยการเงิน มีสองมีสี่คำปื๊ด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 มี preposition กั้นกลาง เอาประธานคือตัวนี้ ตัวนี้เป็นประธานเหมือนกับตัวข้างบนนี่แหละ เหมือนกับ one กริยาคือ is และที่สำคัญสูตรต่อไปโปรดจำไว้ is am are was were ถ้าตามหลังด้วยกริยาช่องที่สามเหมือนตัวนี้ teach taught taught teaching แสดงว่าถูกกระทำเป็น passive voice แปลว่า ถูก แปลว่าโดน แปลว่าได้รับ ท่านผมนะครับ สูตรนะท่านจำแค่นี้ ผมจะนำเสนอท่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จากหนังสือต่างๆ นานาที่ผมอ่านมาก่อนหน้านี้ หลายปีที่ผ่านมา มาอ่านไม่นานนี่แหละประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา ไม่เกิน แปด ปี ได้ศึกษาพวกนี้นะครับ มีหลายอย่างนำเสนอกันเพื่อเปลี่ยนสุดท้ายคือตัวนี้ขึ้นอยู่กับท่านเองว่าจะเปลี่ยนหรือไม่ The subject of money วิชาการเงินถูกสอนถูกไหม subject of money ถูกสอนที่บ้าน at home ธรรมดานะไม่มีอะไรสู่ถูกสอนที่บ้าน not in school ไม่ใช่ที่โรงเรียน ฟังว่าอะไรหนึ่งในเหตุผลที่คนรวยยิ่งรวยคนจนยิ่งจน คนชั้นกลางหาเงินใช้หนี้ก็คือว่าการเงินวิชาการเงิน ไม่ใช่ finance นะวิชาการเงิน ไม่ได้ถูกสอนที่บ้าน ใครสอนนะพ่อแม่สอน ไม่ใช่ครู Most of us อันเดียวกัน สูตรเดียวกันกับ one of นะ แต่ most เป็นประธาน most of us ผมไม่ผมไม่ได้เขียนสูตรเพิ่ม เรียนเกี่ยวกับเราส่วนมากเรียนเกี่ยวกับการเงินจาก parents ธรรมดานะครับ กิริยาคือคำว่า learn ไม่เติม s es เพราะ most of us หลายคนไม่ใช่หนึ่ง เกี่ยวกับการเงินนี้มาจากพ่อแม่ครับ มาจากพ่อแม่ So what so what can poor parents tell their child about money? คำถามของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิก็คือว่า ดังนั้นด้วยเหตุนั้น what can poor parents ตัวนี้ไม่มี the poor นะเขาใส่ parents เข้ามาแล้ว เอา parents เป็นประธาน พ่อแม่ยากจน สามารถสอนลูกของพวกเขาเกี่ยวกับการเงินได้อย่างไร คำถามคือดังนั้น คนจนจะสอนลูกในเรื่องเกี่ยวกับการเงินได้อย่างไร They simply say คนจน คุณโรเบิร์ตคิโยซากินี่คนอเมริกา ก็มีความคิดไม่เหมือนกับไม่ต่างกับคนทั่วโลก They simply say simply เป็น adverb ขยายกริยาที่อยู่ข้างหลัง พวกเขาก็แค่พูดว่า ตรงกับพ่อแม่ที่บ้านไหม ถ้าตรงมีตอนต่อไป They simply play a say stay in school เป็น in ขออภัยเป็น direct question สอนที่นี่ที่โรงเรียนกวดวิชาเดอะพันดิตของผมนี่นะครับ They simply say พวกเขาแค่พูดว่า stay in school เรียน อ่าตอนนี้เป็น hard นะ เรียนอยู่เข้าโรงเรียนไปเข้าโรงเรียนและเรียนอย่างหนัก เรียนให้หนักๆ อยู่โรงเรียนเรียนให้หนัก The child may graduate เด็กลูกของพวกเขานะครับ may เป็น modal auxiliary verb กลุ่มเป็นสูตรต่อไปอ่ะให้สูตรอีกสูตรหนึ่งนะ ประธานบวก will shall can may นะอ่ะผมเอาแค่ สี่ ตัว มันมีอยู่ สิบสาม ตัว will would shall should นั่นแหละ กลุ่มนั่นแหละ can could may might must need อะไรพวกนั้นนะครับ บวกด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง เสมอ graduate เป็นช่องที่ หนึ่ง ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ตาม ลูกของพวกเขาอาจจะจบการศึกษา with บวกได้กี่คำสองคำแปลคำหลังก่อนย้อนไปข้างหน้าเป็นสูตรต่อไป excellent ลงท้ายด้วย ent เป็น adjective เกรดสวยงาม เกรดสุดยอด ลูกของพวกเขาอาจจะจบด้วยเกรดสุดยอด ดีไหม ดี but But โอ้โหมีคำว่า but เข้ามา แสดงว่าขัดแย้งกัน with a poor person โอ้โห ผมชอบคำนี้ผมจึงเอาตัวนี้มา แต่จบมาด้วยปั๊บ มีกี่คำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่านผู้ชมที่รัก เวลาแปลภาษาอังกฤษ เวลาฟังภาษาอังกฤษจึงเกิดปัญหาถ้าไม่รู้แบบนี้ แต่จบมาด้วยโปรแกรมและ mindset ทางด้านการเงินที่แย่มาก จบมาด้วย financial programming and mindset in poor condition ในสภาพการเงินจบสูงก็จริงอยู่อาจจะจบด็อกเตอร์ แต่ไม่รู้ในเรื่องการเงินเลยว่า ได้เงินมาเอาไปฝากธนาคารดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ตอนนี้แทบจะไม่ได้อะไรเลย ได้เงินมาเอาไปเล่นอย่างอื่น ซึ่งก็เป็นการลงทุนที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นลูกจบมาถ้าไม่รู้จากการเงิน เราลูกจะต้องทำงานหาเงินตลอดชีวิต เงินเป็นนาย แต่ถ้าลูกรู้จักใช้เงินทำงานแทนตัวเอง เกิดจากใครสอนพ่อแม่สอน เพราะครูทั้งหลายก็เป็นลูกจ้างและติดหนี้เช่นเดียวกัน สรุปเนื้อหานี้ได้ความว่าหนึ่งในเหตุผลที่คนรวยยิ่งรวยขึ้น คนจนยิ่งจนลง ชนชั้นกลางต่อสู้ใช้หนี้ ก็คือว่าวิชาการเงิน การเงินถูกสอนที่บ้าน ไม่ใช่ที่โรงเรียน เราส่วนมาก เรียนรู้เรื่องการเงินจากพ่อแม่ ดังนั้นคนจนคนยากจนทั้งหลาย จะสอนลูกๆเกี่ยวกับการเงินอย่างไร อันนี้เป็นคำถามใหญ่ พวกเขาอาจจะพูดแค่ว่าไปโรงเรียนลูก แล้วก็เรียนอย่างหนัก เด็กๆจบมาอาจจะได้เกรดที่มหัศจรรย์ เกรดสี่รวดทุกวิชา แต่ไม่รู้ในเรื่องของการเงิน การลงทุนใดๆเลย อนาคตก็ต้องเป็นลูกจ้างแต่เพียงถ่ายเดียว นี่คือเพราะว่า programming ของเขาถูกโปรแกรมมาอย่างนั้น mindset ของเขาถูก mindset ก็คือถูกบล็อกไว้อย่างนั้นครับ เหมือนกับบล็อกอิฐปูนเนี่ยทำบล็อกอย่างไรมันอยู่อย่างนั้น เชื่ออย่างนั้น เมื่อความเชื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ตามพ่อแม่แล้ว ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็คือนำเสนอทางเลือกอีกทางหนึ่งเพื่อเป็นวิทยาทาน ถ้าเห็นว่าดีศึกษาต่อได้เลยนะครับ อย่าเชื่อโดยฟังผมอย่างเดียว เหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเราไว้ อย่าปรงใจเชื่อเพราะคนนี้หน้าตาดี ไม่เกี่ยวกันหรอก อย่าปรงใจเชื่อเพราะคนนี้ดูมีภูมิ อย่าปรงใจเชื่อเพราะคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ มีหนังสือเป็นก็ต่างๆนานา แต่ให้ศึกษาก่อนว่าเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนศึกษาเพิ่มต่างๆนานาเป็นต้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนถ้า mindset ปรับเปลี่ยนครับ